สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อดีตแฟนป๋าชัชสายเปย์ไม่คิดว่าใส่ชุดนี้ตัดผม น้องเกตุอดีตแฟนป๋าชัชสายเปย์ ต้องบอกว่าชีวิตต้องเดินหน้าต่อไป หลังจากเลิกขายหนูนา น้องเกตุอดีตแฟนป๋าชัชสายเปย์ชีวิตปังไม่แพ้แฟนเก่า รับงานไลฟ์รีวิวรัวๆ เป็นนางแบบถ่ายแบบเสื้อผ้า แถมล่าสุดยังเป็นช่างตัดผมอีกด้วย งานนี้บอกพิกัดร้านเพื่อหนุ่มๆคนไหนสนใจ ให้ช่างตัดผมคนนี้เสริมหล่อให้ กรณีนายธนสิทธิ์หรือป๋าชัชสายเปย์อายุ 59 ปี ซึ่งตกเป็นข่าวภายหลังยืนขวางหน้ารถยนต์ของอดีตแฟนสาว เหตุเกิดในพื้นที่ตำบลคลองแม่ลาย อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมระบายความในใจเกี่ยวกับการกระทำของฝ่ายหญิงที่กำลังจะตีจาก ทั้งๆที่ตนเองทุ่มเทซื้อรถยนต์ และช่วยส่งเสียเงินทองมาให้โดยตลอด สุดท้ายทั้งสองคนตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กัน โดยอดีตแฟนสาวยินดีและคืนรถยนต์ให้ตามข้อเสนอ ล่าสุดน้องเกตุอดีตแฟนสาวของป๋าชัชสายเปย์ก็ชีวิตเปลี่ยนไป หลังจากที่คนจะมาด่าเยอะมาก แต่ก็มีคนมาจ้างงานเยอะมาก ไม่ต่างจากป๋าชัชที่กลายเป็นพระเอก MV ไปแล้ว โดยน้องเกตุซึ่งก่อนหน้านี้มีอาชีพขายหนูนา มีงานเข้ามามากมาย รับรีวิวสินค้าออนไลน์ และถ่ายแบบเสื้อผ้า มีร้านจ้างไลฟ์สดทุกวัน แถมล่าสุดยังโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ได้ทุกทรง แต่ไม่ใส่ยกทรง แฮชแท็ก รับทุกงาน ว่างไม่ได้ 80 ก็เงิน แฮชแท็ก ร้านอยู่ซอยข้างอนามัยหนองปริงนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก viralfeedpro.com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ